คุณท็อป จรณ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสายมูจริงแล้วใครจะไปคิดว่าเขามีเพื่อนซี้เป็นคุณยิ่งยงยอดบัวงามปัน
ฮะ
เดี๋ยว ๆเขา
นี่
มายังไง
เขาไปสนิทกันตอนไหนอะ
จริงคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะว่าหนุ่มท็อปเนี่ยเขาชอบทำบุญเป็นสายมูนะคะ
เออ ค่ะ จ้ะ อืมเขาสายมู
แล้วเขาก็มูตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือว่าปีใหม่ค่ะเรียกว่ามูไม่พักจริงๆนะคะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเดินสายทำบุญหลายที่นะคะแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะได้เห็นการร่วมบุญกับนักร้องสายฮาอย่างพี่ยิ่งยงยอดบัวงามภาพนี้นะคะโอ้โห
อืม อืม อ๋อ
ไปอาบน้ำแบบนี้เลยอ่ะ
ท็อปเสื้อขาวไง
ใช
พี่ยิ่งยง่เสื้อเหลืองใช่ไหมน่ะ
ถูกต้องคือไปด้วยกันหลายคนก็เอ๊ะจะมีคำถามอยู่ว่ามันคนละสายเลยนะ
เออ ไปสนิท
ค่ะ
พี่
ตอนไหน
พี่ยิ่งยงก็เป็นแบบสายนักร้องลูกทุ่งแล้วเขาทำบุญกันจริงจังมาก
นั่นน่ะสิ
ไปทุกที่นะคะท้ายที่สุดท็อปก็บอกว่าพี่เอาจริงผมก็เพิ่งรู้จักตอนที่อยู่ที่วัดนี่แหละ
อ๋อ
เรียกว่าบุญนำพานะคะแล้วก็หลังๆเนี่ยสนิทกันมากคือไปทำบุญกันที่ไหนก็เอาชวนกันหน่อยละกันอ่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
พี่ยิ่งยงเนี่ยก็ไปเจอกันที่วัดครับ แล้วก็ปรากฏว่าเออแกก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลาย ๆ คนที่เราก็เป็นลูกศิษย์เหมือนกันเออก็ไปเจอกันบ่อยมาก
ค่ะ
เจอพี่ยิ่งยงนี่ต้องบอกว่าแทบจะเป็นญาติกันเลย
ค่ะ ข้ามสายแต่ว่าคือใจทำบุญเหมือนกัน
ใช่ครับคือคือคือเราก็นอกจากมูแล้วเราก็เราก็ทำบุญด้วย ทำบุญแล้วก็สร้างพระชวนเอ่อเรียกว่าแฟนๆนะมามาทำบุญด้วยกัน
คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของท็อปนะคะคือ
ค่ะ เออ ค่ะ
ค่ะ
ท็อปเล่าให้ฟังว่าจริงๆก่อนหน้านี้เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อ้อ
คือป่วยเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคือเป็นหนักมาก
อุ๊ยเรื่องใหญ่นะ
แล้วคือท็อปบอกว่าแขนตอนแรกอะเคลื่อนไม่ไหวไม่ได้เลยอะ
อืม
ค่ะ
คือแล้วเขาจะถ่ายละครก็ลำบากอะ
จ้ะ
เป็นมาสองปีอะ
อืม
แล้วด้วยความที่เป็นสายบุญนะคะก็เดินสายแบบทำบุญแล้วก็ขอพรตามที่ต่างๆนะคะปรากฏว่าก็คือดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท็อปก็บอกว่าเขาก็ดูแลตัวเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการกายภาพบำบัดเนี่ยทำอยู่หลายเดือนเลยนะคะซึ่งตอนนี้หนุ่มท็อปก็บอกว่าหายห่วงแล้วพี่
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่าตอนนี้อาการดีขึ้นนะคะแล้วก็กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ
สุขภาพตอนนี้ดีขึ้นมาก ผมบาดเจ็บที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นฮะโอ้ตอนนี้ดีขึ้นมากครับ
ค่ะ
เรียกว่าผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
อ๋อ
ใช่ครับต้องขอบคุณตัวเองที่เอ่ออดทนแล้วก็มีวินัย
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่ แรงที่สุดเลยในชีวิต
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่เคยขยับแขนไม่ได้
โอ้โฮ มันน่ากลัวเนาะพี่ตั๊กเนาะ
นะคะโอ้นะคะแล้วก็บอกว่าจริงๆช่วงที่เจ็บป่วยเนี่ยคือว่ามีความเครียดถึงจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะคะ
ค่ะ